สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับพาโตออโต้คาร์นะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะ วันนี้พาจะพาลูกค้ามารู้จักลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้มาทำการซื้อรถกับเรานะคะ ก่อนอื่นพาขออนุญาตให้ลูกค้าแนะนำชื่อเล่นนิดนึง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออาร์มครับ
น้องอาร์มนะคะ น้องอาร์มพี่พาสอบถามนิดนึงว่า รู้จักกับศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราจากช่องทางไหนคะ
พอดีว่าsearch ใน Google แล้วก็ขึ้นรีวิวใน YouTube ครับ
โอ้โห
ครับ
ขึ้นแล้วมาที่นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งแรกเลยครับ
อะไรทำให้เราตัดสินใจซื้อเจ้าคันนี้คะ
ก็ดูมาหลายที่ครับ แล้ว
จ้ะ
รู้สึกว่าที่เนี่ยรถอ่ะเหมือนคัดคุณภาพมาแล้ว แล้วก็บริการโอเคเลยครับ ตั้งแต่ที่คุยโทรศัพท์กับพี่พาเลย ก็คืออาร์มขออะไรไปปุ๊บพี่พาทำให้ปั๊บเลย ก็คือบริการรวดเร็วทันใจขออะไรก็ได้เลย ก็รู้สึกโอเคครับ ก็เลยขับมาเลยครับ
มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากสมุทรปราการครับ
สมุทรปราการ แล้วเข้ามาในโชว์รูมเราครั้งแรกนี่ บรรยากาศภายในสายตาของน้องอาร์มมีตรงไหนที่ทางโตออโต้คาร์ต้องปรับปรุงแก้ไขไหมคะ พูดได้เลยไม่ต้องเกรงใจ
ก็ไม่มีครับ ไม่บรรยากาศอะไม่มีอะไรต้องปรับปรุงเพราะว่ารถอะวางโชว์ไว้แล้วก็ล้างทำความสะอาดไว้มีให้เลือกจัดเป็นโซนๆอยู่แล้ว ก็น่าจะเรื่องป้ายจุดจอดรถแล้วก็ห้องน้ำให้ใกล้ขึ้นกว่านี้นิดนึงแค่นั้น
ตรงนี้
ครับผม
<laughs> โอเค แล้วก็การบริการของเซลล์ล่ะคะ มีตรงไหนต้องปรับปรุงแก้ไขไหมคะ พูดได้เลย
การบริการของเซลล์สำหรับอาร์มก็คือเทียบกับหลายๆที่รู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นกันเองจริงใจแล้วก็บริการรวดเร็วดีโอเค
กราบขอบพระคุณค่ะ
ตรงนี้อาร์มชอบมากครับ ผม
แล้วก็พาสอบถามนิดนึงยังไม่สุดท้ายเนาะ <laughs> ถ้าเรามีเพื่อนมีญาติพี่น้องนะคะ จะแนะนำมาซื้อรถกับโตออโต้คาร์ของเราไหมคะ
ก็ถ้าเกิดว่าเขาสนใจรถมือสองนะครับก็อาร์มก็จะแนะนำร้านเนี้ยแหละ
กราบขอบพระคุณล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ สุดท้ายพามีแบบประเมินนะคะว่าโตออโต้คาร์จะเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจ ผ่านในสายตาของน้องอาร์มหรือไม่ โดยที่พาจะนับ 1 ถึง 3 ถ้าโตออโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาของน้องอาร์มให้น้องอาร์มยกนิ้วแล้วบอกว่าโตออโต้คาร์สุดยอด แต่ถ้ายังไม่ผ่านในสายตาน้องอาร์มยืนหล่อๆข้างๆพี่ได้เลย เรามาลุ้นกันนะคะว่าโตออโต้คาร์จะเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาของน้องอาร์มหรือไม่ นับ 1ค่ะ นับ 2ค่ะ นับ 3ค่ะ
เยี่ยมครับ
กราบขอบพระคุณน้องอาร์มมากๆค่ะพาขออนุญาตเป็นตัวแทนของโตออโต้คาร์อวยพรให้น้องอาร์มและครอบครัวที่มารับรถวันนี้
ครับผม โอเค
ขับขี่ปลอดภัยแคล้วคลาด เงินทองไหลมาเทมา เฮงเฮงปังปังตลอดปีและตลอดไปขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ